โอ้ วันนี้วันหยุดครับ ไม่ค่อยได้หลับได้นอนเลยครับเนาะ แต่ว่ามาแพ็คของครับ มีออเดอร์อยู่ 280 กว่าโลครับ ตัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ทางหัวหน้าเขาตัดไปแล้ว แต่นี้เช้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทางผมก็ต้องมาแพ็คไปให้ลูกค้า ก็สแกนหน้าเลยครับ ปึ๊บ 10 โมง 5 นาทีครับ วันนี้ก็ชิวๆนะครับ ประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็เสร็จแล้ว มากันอยู่ 4-5 คนครับ มาช่วยกันแพ็ค 283 กิโลครับ ส่วนหน้าที่ผมก็ปริ้นสติ๊กเกอร์รอก่อน นี่แหละครับงาน ไม่ค่อยมีงานครับช่วงนี้ เดือนนี้น่าจะได้เงินไม่เยอะ แต่ก็ทำไปครับ ดีกว่าอยู่เมืองไทย กลับบ้านเราไปก็ไม่มีงานทำครับ วันนี้วันที่ 21 มาทำใบโซดาครับ ทำใบเสร็จสั่งซื้อ ออเดอร์ลูกค้า เมื่อคืนนี้วิ่งสองสามรอบแล้วนะ แต่ก็ได้นอนเต็มที่อยู่ วันนี้ไม่บวม ตื่นสายด้วย แล้วก็เช็คครับ เช็คใบออเดอร์มาปุ๊บ จับปริ้นออกมา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่สติกเกอร์ที่ออกมา เอาใส่ตะกร้าไปครับ ให้ดูทีมงาน ทีมงานมาช่วยแพ็ค งานไม่เยอะเขาก็ยังมีน้ำใจมาช่วยกันครับ นิดเดียว ใบสั่งซื้อ อ้าว เครื่องปริ้นเป็นไรเนี่ย มาแล้วครับ อันนี้จะเป็นใบพวกใบออเดอร์ ใบชิปปิ้ง นี่ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจพวกผมทุกคนครับ สู้งานต่อไปครับ อยู่อิสราเอลก็ดีกว่าอยู่เมืองไทยครับพี่น้อง ใครที่อยู่ที่นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะครับ เราต้องสู้ต่อไปครับ ไม่ว่าบ้านเมืองเขาจะเกิดอะไรขึ้น เราเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว คนไทยเก่งอยู่แล้วครับ เป็นกำลังใจให้ครับ